สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ นะก็มีการพูดคุยนะครับนะหลายครั้งนะถึงเรื่องของมุมมองนะครับเงินสกุลคริปโตหรือที่เรารู้จักกันคริปโตเคอเรนซีนะครับโดยเฉพาะนะเงินสกุลสำคัญเลยของคริปโตเคอเรนซีก็คือบิตคอยน์นะครับซึ่งมี เอฟ ซี ผู้รับชมผมบางท่านเนี่ยนะครับนะ คล้ายๆกับว่า ช่วยผมออกความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ้เงินบิตคอยน์นะครับ วันนี้ก็จึงได้ฟังนะครับคำถามของพิธีกรนะได้ถามคุณจิมริคาร์ดนะเขาถามว่าเงินสกุลคริปโตเนี่ยมันเป็นคู่แข่งนะของทองคำเนี่ยใช่หรือไม่นะครับเพราะทางพิธีกรบอกว่าเขาได้ยินนะการวิเคราะห์มาจากธนาคาร เจ พี Morgan นะครับนะว่า เนี่ยเงินสกุลคริปโตเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยนะกำลังเข้าไปแย่งชิงนะครับนักลงทุนจากตลาดทองคำมานะเพราะฉะนั้นมุมมองของคุณจิมริคาร์ดเนี่ยนะครับมองประเด็นนี้ได้อย่างไรนะ ซึ่งคุณจิมริคาร์ดบอกว่าเขามองแตกต่างนะจากนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan นะเขาไม่ได้มองเห็นนะครับว่าเงินสกุลคริปโตเนี่ยเข้าไปแย่งชิงนะหรือว่าเข้าไป ดึงนักลงทุนนะมาจากทองคำนะสิ่งที่คุณจิมริคาร์ดมองเห็นก็คือว่าท่ามกลางความที่มันไม่แน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่มันผันผวนน่ะนะจากจากตลาดหุ้นนะครับซึ่งตลาดของไอตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นตลาดที่เล็กนะมันค่อนข้างเล็กกว่า แล้วก็ตลาดทองคำเนี่ยมันโตกว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ทั้งตลาดคริปโต นะครับเงินสกุลคริปโตเนี่ยและตลาดทองคำเนี่ย เมื่อมันเทียบกับตลาดของตลาดการเงินหรือตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ยคือมันเล็กกว่ามากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ท่ามกลางความไม่แน่นอนเนี่ยของความผันผวนนะของสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆผู้คนรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจเนี่ยนะบรรผู้คนเนี่ยนะครับก็พูดง่ายคือโยกย้ายทุนนะนะครับหรือเงินลงทุนนะครับจากตลาดหุ้นเนี่ย เข้าไปทั้งตลาดทองคำ แล้วก็ตลาดคริปโตนะครับมุมมองของคุณจิมริคาก็คือตลาดทั้งสองตลาดเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะเนื่องมาจากนักลงทุนมาจากตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยไม่มั่นใจนะครับใน เขาเรียกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ความผันผวนต่างๆเพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยจึงโยกย้ายเงินการลงทุนเนี่ยจากตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยเข้าไปทั้งสองตลาดนี่แหละทั้งตลาดของทองคำและตลาดของคริปโตเคอเรนซีแต่ถ้าเราพอประมวลภาพจะมองเห็นว่าตลาดทองคำเนี่ยมันใหญ่กว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นปริมาณเงินที่โยกย้ายเข้าไปเนี่ยนะมันก็เป็นโอกาสนะครับที่เข้าไปผลักนะให้ตลาดของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันโต นะมันสูงขึ้นนะนะได้ได้มากกว่านะในตลาดของทองคำก็อาจเป็นไปได้นะครับมันไม่ใช่ว่าสองตลาดนี้เป็นคู่แข่งกันนะแต่เป็นเพราะว่านักลงทุนน่ะนะที่เดิมอยู่ในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะอาจจะไม่มั่นใจสถานการณ์นะฟังข้อมูลข่าวสารไม่แน่ใจในสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของวิกฤตโควิดสาธารณสุขจะกลับมาล็อกดาวน์รอบใหม่หรือเปล่า หรือว่าตัวเลขนะครับนะการเพิ่มระบาดของโควิด สิบเก้า ยังสูงอยู่มานักลงทุนเหล่านี้เขาจึงโยกย้ายเงินมาลงทุนทั้งสองตลาดทั้งทองคำแล้วก็ เงินสกุลคริปโตเขาต้องบอกว่าจึงเห็นตลาดสองอันเนี้ยก็เติบโตสูงขึ้นนะครับแล้วก็เขาไม่ไม่เขาไม่ได้มองเห็นว่ามันเป็นคู่แข่งกันนะเขามองเห็นว่าทั้งสองตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่นักลงทุนเนี่ยโยกย้ายมาลงทุนนั่นเองนะฮะ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับหลายท่านที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี นะครับของเอ่อ Bitcoin นะครับของเงินสกุลคริปโตเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น อีกบางส่วนก็ลงทุนทองคำใช่ไหมบางส่วนก็ลงทุนทั้งคริปโตเคอเรนซีและก็ทองคำใช่ไหมจะได้เข้าใจอีกมุมมองหนึ่งนะครับไม่ใช่ไปมองว่ามันแข่งขันกันแต่คราวนี้บางท่านเนี่ยลงทุนในทองคำนะ เพราะมั่นใจกว่าก็จะไม่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีบางท่านเป็นคนรุ่นใหม่นะชอบคริปโตเคอเรนซีมากกว่าก็ไม่ลงทุนในตลาดทองคำ แล้วก็มีประเภทที่ลงทุนทั้งตลาดทองคำแล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะอย่างที่คุณจิมริคาร์ดนะครับได้พูดไปนะฮะ อีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ผมฟังมาจาก กูรูนักวิเคราะห์นะครับก็คือคุณ ไมค์มารานี่เนี่ยนะครับที่พูดถึงเรื่องของ ความไม่แน่นอนนะฮะแล้วพูดถึงว่าวันไหนเนี่ยจะเป็นวันจ่ายเงินครั้งใหญ่สำหรับนักลงทุนทองคำกับเงินหรือ silver นะครับ ซึ่งเขามองว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็อาจเป็นไปได้นะครับแล้วเขาพูดถึงว่าในอีกสามปีข้างหน้าจากโมเดลการคำนวณของเขาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะที่ราคาทองคำจะไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ เมื่อนะครับนักลงทุนเนี่ยเริ่มมองเห็นว่าตลาดระบบการเงินนะครับที่ต่อให้มีเงินดิจิตอลออกมานะแล้วก็มีนโยบายนะที่ธนาคารกลางจะสามารถเข้าไปควบคุมปริมาณเงินดิจิตอลได้นะพยายามจะควบคุมความเร็วนะครับของเงินเนี่ยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่สามารถทำให้ เกิดเงินเฟ้อนะหรือว่าง่าย คือผู้คนน่ะในเชิงจิตวิทยามีความกลัวใช่ไหมก็เลยไม่ใช้จ่ายเงินมันความเร็วของเงินก็จะต่ำเพราะฉะนั้นเฟดทำยังไงถึงจะให้ระบบมันไปต่อได้ก็พิมพ์เงินใช่ไหมก็ขยายปริมาณเงินนั่นแหละแล้วก็อาจจะลดดอกเบี้ยลงเป็นลบอีกอ่ะก็ยิ่งทำให้อย่างว่าเงินน่ะ เอ่อเขาเรียกว่า digital currency เนี่ยนะมันคือใครเก็บเงินเป็น digital currency อาจจะถูกหักถูกหักนะ <laughs> ด้วยดอกเบี้ยเป็นลบอ่ะเงินมันน้อยลงเรื่อยๆก็เหตุผลนี้แหละครับทำให้วันหนึ่งอ่ะสักวันหนึ่งนักลงทุนต่างๆนะที่อยู่ในตลาดระบบการเงินอย่างเงี้ยก็จะหันหลังให้ระบบการเงิน ก็อาจจะลงทุนนะครับทั้งทองคำแล้วก็อาจจะบิตคอยน์นะหรือว่าสกุลคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือมุมมองของคุณไมค์โมโลนี่นะครับว่า คือทั้ง ทองคำแล้วก็บิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทางเลือกใหม่ เป็นทางเลือกที่ผู้คนนักลงทุนเนี่ยนะที่วันนี้อาจจะลงทุนอยู่ใน ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะหรือว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยแต่วันหนึ่งเนี่ยนะเนื่องจากว่าโมเดลของธนาคารกลางนะการใช้ การสร้างหนี้สินพิมพ์เงินการใช้นโยบายทางการเงินนะครับไม่สามารถทำให้ มันไปต่อได้นะผู้คนก็สูญเสียความเชื่อมั่นในระบบก็หันหลังให้ระบบ พอหันหลังให้ระบบใช่ไหมก็เข้ามาที่ทองคำกับคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นตลาดเล็กไงนะเพราะว่าทั้งทองคำแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเป็นตลาดเล็กเพราะมันเป็นตลาดเล็กเนี่ยแต่ว่านักลงทุนรายใหญ่ถูกไหมนักลงทุนสถาบันซึ่งเขามีเงินอยู่เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบเมื่อไหร่เขาหันหลังให้แล้วเขาเข้ามาในตลาดเล็กอ่ะก็นั่นคือเหตุผลว่าทำไมราคามันถึงพุ่งสูงขึ้นซึ่งในโมเดลของเขาอะว่าอีกสามปีก็คือภายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะราคาทองคำก็จะแตะไปถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์คราวนี้ผมก็ฟังมุมมองของเขานะในเชิงของเทคนิคอลใช่ไหมมาเชื่อมโยงกับ fundamental ความเป็นไปได้ก็น่าสนใจนะครับนะจึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟังนะครับโดยเฉพาะประเด็นเนี้ยซึ่งมี เอฟ ซี ผู้รับชมในช่องผมนะบางทีชอบถามเข้ามาอาจารย์ช่วยให้มุมมองเรื่องของ เอ่อคริปโตเคอเรนซีหน่อยเรื่องของบิตคอยน์หน่อยนะครับซึ่งจริงๆผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้มากนะแต่ผมฟังจากคุณเรดาริโอบ้างฟังจากคุณจิมริคาร์ดบ้างจากคุณไมค์โมโลนี่บ้างนะซึ่งคุณจิมริคาร์ดนะครับคุณไมค์โมโลนี่ก็มองประเด็นนี้นะว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันไม่ได้เป็นคู่แข่งของทองคำนะแต่เป็นทางเลือกนะครับของนักลงทุนที่ไม่แน่ใจนะกับความผันผวนความไม่แน่นอนอ่ะของเหตุการณ์สถานการณ์นะในปีนี้ปีหน้าเนี่ยเขาจึงโยกย้ายทุนเขาอะมาลงทุนในทางด้านนี้นะครับนะเพราะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสู่ช่องงานเสกเสริมมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ